สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่าน วันนี้ก็เป็นวันพุธที่ สิบหก เมษายน ปี สองพันยี่สิบห้า เราไปดูผลฟุตบอลเมื่อคืนที่ผ่านมากันเลยดีกว่านะครับ ว่าเมื่อคืนผลแต่ละคู่ออกมาเป็นยังไงกันบ้างนะครับเดี๋ยวเราเริ่มที่ผลฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกกันก่อนเลยดีกว่านะครับ เมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นรอบ แปด ทีมสุดท้ายซึ่งก็เป็นนัดที่ สอง แอสตันวิลล่าเปิดบ้านเอาชนะปารีสแซงต์แชร์กแมงไป สามต่อสอง รวมผล สอง นัดก็เป็นปารีสแซงต์แชร์กแมงที่เอาชนะแอสตันวิลล่าไป ห้าต่อสี่ และอีกคู่ก็เป็นโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ที่เปิดบ้านเอาชนะบาร์เซโลนาไป สามต่อหนึ่ง รวมผล สอง นัดก็เป็นบาร์เซโลนาที่เอาชนะโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ไป ห้าต่อสาม บาร์เซโลนากับปารีสแซงต์แชร์กแมงก็ได้ผ่านเข้ารอบ สี่ ทีมสุดท้ายไปเป็นที่เรียบร้อย ส่วนแอสตันวิลล่ากับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ก็ตกรอบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เราไปดูผลฟุตบอล เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนส์ลีก ทู กันบ้างนะครับ เมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นรอบ สี่ ทีมสุดท้ายซึ่งก็เป็นนัดที่ สอง อัลชาจาเปิดบ้านเอาชนะอัลทาวอนไป สองต่อศูนย์ รวมผล สอง นัดก็เป็นอัลชาจาที่เอาชนะอัลทาวอนไป สองต่อหนึ่ง อัลชาจาก็ได้ผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศได้สำเร็จนะครับ ผลฟุตบอลรีโว่ไทยลีกคัพเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นรอบ แปด ทีมสุดท้าย เชียงรายยูไนเต็ดแพ้กับราชบุรี เอฟ ซี ไป หนึ่งต่อสอง และผลฟุตบอลลีกทูอังกฤษเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดตกค้างนัดที่ สามสิบแปด ซันฟอร์ดเสมอกับดอนคาสเตอร์ไป หนึ่งต่อหนึ่ง ทำให้ตารางคะแนนตอนนี้ดอนคาสเตอร์อยู่ที่ สี่ มีอยู่ เจ็ดสิบสอง คะแนน ส่วนซันฟอร์ดอยู่ที่ สิบ ก็มีอยู่ หกสิบสอง คะแนนนะครับ และนี่คือผลฟุตบอลที่น่าสนใจเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ สวัสดีครับ